สวัสดีครับ Smith Auto Parts กับวันนี้แนะนำชุดสแกน อีซูสุ นะครับสำหรับเอ่อ isuzu tech two win นะครับสำหรับรถ Isuzu รุ่นเก่านะครับทำงานผ่าน vxdiag นะครับ วี ซี เอ็กซ์ Nano นะครับ อันนี้เป็น รถนะครับสามารถสแกนได้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับถึง สองพันสิบเอ็ด นะครับตัวนี้แต่ว่า Database ของมันเขียน หนึ่งเก้าเก้าหก ถึง สองพันสิบห้า นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับ เนี่ยครับก็คือรถนะครับตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับขึ้นมานะครับถึง สองพันสิบเอ็ด นะครับ ถ้า หนึ่งเก้าเก้าแปด ก็นะครับก็จะมีรถนะครับตามที่เมนูนี้นั่นเขียนนะครับ สแกนได้ทั้งรถกระบะรถบรรทุกนะครับทุกชนิดนะครับ สองพันสิบเอ็ด นะครับ ก็ได้ทั้ง N Series F Series นะครับแล้วก็รถกระบะรถเก๋งเอ่อรถกระบะนะครับ ได้ทุกระบบของรถนะครับรถกับรถ Isuzu นะครับ ก็มีให้เลือกเครื่องยนต์นะครับ สามารถใช้ได้นะครับทั้ง ใช้ได้ทันทีนะครับไม่ต้องต่อหัวแปลงไฟนะครับก็ตัว ตัวตัวหัวสแกนนะครับรองรับถึง สามสิบสอง โวลต์นะครับก็ใช้งานได้กับรถ บรรทุกได้เลยนะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อมานะครับ โอเคนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ